เฮ้ยเมย์นี่แกไปโดนตัวไหนมาเนี่ยทำไมวันนี้ถึงมาเลี้ยงเป๊ปซี่ฉันได้อ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกก็แม่ฉันให้เงินมาซื้อซีอิ๊วอะสิตั้ง50 บาทแน่ซีอิ๊วขวดนึงก็ไม่ถึง50สักหน่อย
เมย์ แต่ฉันว่าถึงนะ แกดูนั่นดิ
ฮะไอ้ยาขวดละตั้ง50เลยเหรอโอ้ยตายแล้วทำไงอะ
ทำไงดีอะ
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะถ้าฉันไม่ได้ซื้อซีอิ๊วกลับไปนะแม่ฉันเอาฉันตายแน่เลยอะ
เฮ้ยเมย์ แกดูนั่นดิ
อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง นะคะเป๊ปซี่2 ขวดเท่าไหร่คะ
2 ขวด30 บาทครับ เอ๊ะ ทำไมขวดนี้มันดูสีแปลกๆไงไม่รู้ กลิ่นมันฉุนยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนขวดให้แล้วกันนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนเถอะนะเดี๋ยวท้องเสียนะ
จริงๆค่ะฉันเอาขวดนี้แหละ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเฮียเปลี่ยนให้เปลี่ยนเถอะ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะถ้าเฮียไม่เชื่อเฮียคอยดูนะ เห็นไหมฉันกินได้ไม่เป็นไรละค่ะ
เฮ้ยแต่ว่ากลิ่นมันฉุนมากเลยนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนขวดให้ดีกว่านะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรจริงๆ
งั้นคุณช่วยดื่มให้ผมดูอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
ต้องดื่มอีกเหรอคะ
ต้องดื่มสิเพื่อความมั่นใจไงผมจะได้รู้ว่าลูกค้าปลอดภัยจริง เพื่อความชัวร์ เอาอีก เอาอีก
เห็นไหมครับฉันกินหมดแล้วเนี่ยไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วเป๊ปซี่ขวดเนี้ยมันต้องหมดอายุแล้วจริงๆด้วยเนาะเนาะ กูว่าแล้วไงรอสักเกลี้ยงเลย